วันนี้เรากลับมาที่ The Sandbox เหมือนเดิมนะครับ เมื่อวาน เราในเล่นส่วนของ World Station นะ วันนี้เราจะไปเล่น Fairy Tale World กันคราวนี้ ห้าสิบสอง quest เราวันนี้เราจะครบ หกสิบ quest กันนะครับ ไปเราไปเล่นกันครับ เข้าเกมมาแล้ว เราก็นั่งรถไฟมาครับ ทีนี้เราก็รอดูซิ quest ดูเหมือนเยอะนะเพื่อนๆ แต่ว่าเปิดหีบได้เลยนะตรงนี้ ถ้าเราหยิบปุ๊บเราก็มาใส่ได้ ปึ๊บน่ะ ปึ๊บนี่ของผมเองชึบ คุยกับต้นไม้แล้ว แมปนี้จะดีหน่อยครับ ที่ว่ามันมีชี้บอกหมดเลยว่าให้ไปตรงไหนทำอะไรจนยันจบ quest เลย ห้าสิบกว่า quest แต่จริงๆมันไม่นานนะเพื่อนๆ ตรงนี้เราไม่ต้องตีมันก็ได้ครับ ถ้าต้องการความเร็ว เราก็กระโดดหนีไปเลย ชึบชึบชึบ ไปอย่างรวดเร็วทันใจ อืม โอ้ยงง งงเองอะไรเองครับ ไปครับ ไปต่อ ไปครับ ขึ้นไปข้างบน มันบอกให้เราไปเจอกับป้าป้าโบล่า เราก็ไปป้าป้าโบล่า เนี่ยมีสอนชี้แล้วมีตำแหน่งบอกจริงๆแบบนี้ผมว่าเขาทำดีนะ โอเคเลย ครับ เอาไอติมไปครับ เชียบ บอกเลยว่า ตาป้าป้านี่เดินช้ามาก นี่ จริงๆมันลงทางนี้เลยก็ได้นะ กระโดดลงไปเลยแล้ววิ่งไปนู่นนะ แต่ว่าก็นะ เราก็ทำตามเกมครับ เปิดทางก็ไปครับ ไปเลย เป็นสะพานวิ่งวิ่ง ยิ่ง เอาไอติมไป มันก็จะวาร์ปเรากลับมาเพื่อนๆ ก็หยิบของไปอีก วาร์ป มันจะเผลอลงไปไกลเพื่อนๆ เอาแค่ลงสีเขียวพอ เนี่ยแป๊บเดียวหกแล้ว มีห้าสิบใช่ไหมแป๊บเดียวไม่นานแบบนี้เหมือนเห็นตอนแรกผมเห็นว่าเหมือนจะเยอะ ไปเล่นรถบันจี้จัมป์กันครับ ตบครับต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 บ ไปครับไปต่อ ได้คีย์เฟกเมนต์ไปครับ นี่มันมีบอกเลยชอบมากเลยแบบนี้ก็ทำดีนะ ไอ้แมปที่ชอบแพ้มันดูยากๆเนี่ยตรงนี้ก็ระวังนะครับมันเตือนแล้วมีอะไรมาหินมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึบ นั่นไง เอ้ย นี่ครับ เอ้า ตั้งแต่มันกดวิ่งออโต้ผมหาไม่เจอมันไม่มีแล้วหรือเปล่าผมจะมันโดดลำบากชีวิต เอ้ยเดี๋ยวนะ ผม ติดเดี๋ยวนะผมพลาดตรงไหนวะ เดี๋ยวโดดทางนี้ได้เลยเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ ฮึบ ฮึบ นั่นแหละ เออก็ถูกแล้วโอ้ผมก็นะ ตกเองอะไรเอง อึ๊บอึ๊บ อย่าตกนะขี้เกียจครับขี้เกียจลงไปใหม่ ไปครับเราก็ได้กุญแจอีกแล้ว กุญแจมาให้ต้นไม้ ไปต่อครับ ไอ้ข้างบน Magic Potion ไปทำ Potion กัน ทำยาทำยา ตึงตึง ไหนที่มีหีบก็เปิดเล่นได้ครับจริงๆหีบนี่คือไม่ต้องเปิดก็ได้นะเพื่อนเราจะไอ้นี่ก็ได้จะเอาไม่เอาก็ได้เขาไม่ได้ซีเรียส สามอัน อย่าเผลอหล่นลงไปนะเพื่อนเสียเวลากระโดด ชุบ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  ปึ๊บปึ๊บ เก็บครับเก็บเวอร์ชัน เก็บดอกสมุนไพรก็สมุนไพรป่ะ blue herb green red herb blue herb อันนี้ blue herb อุ้ย blue แล้วครับ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันเดียว ผมจำได้คือ green herb เอง ชุบชุบชุบ green herb green herb ปึ๊บ โอเคครับเราน้ำยารวมกัน นี่ครับ โอเคครับ ไปปราบแม่มดกันครับวันนี้ เดี๋ยว นั้น ถ้าไม่มีลูกศรชี้นี่หลง โดดไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ต้องสู้ครับ แต่นี่ต้องไฟครับ ตบตบตบ โอเคครับ เราได้คาถามา ชึบ ชุบ ตรงนี้เราต้องถือ คาถาไปด้วยนะเพื่อนๆ อ่า ไปข้างบนต่อ ต่อไปเราจะไปฆ่ามังกรนะ คิว เอ้ยไม่ใช่อันนี้ อึ๊บ ทางนี้ ตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ด ตรงนี้ก็โดดทางนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ไปอันนู้น นั่นไง อุ้ย อุ้ย ต้องรอให้มันหุบลงมาครับ อันนี้โดดไปได้เลย นี่โดดไปเลย ครับ อันนี้ลูกมังกรนะไปแล้ววิ่งผ่านเลย ลูกมังกรหรือลูกหนู ลักษณะเหมือนลูกหนู ชี้ สู้กับมังกรครับ เราก็กดยิงปืนใหญ่ไปเรื่อยๆอะ มันจะปล่อยไฟมานะเพื่อนๆก็อย่าให้โดนเราก็แล้วกัน เราก็ยิงไปเรื่อยๆครับ กดยิงปืนเอ้ยเนี่ยหลบๆหน่อย ยิงไปครับ มังกรเลเวลสี่ น่ารักเลยนะมังกร ไม่ได้ยิงมาทางเราครับ ใช่ อ๋อถืออันนี้ไป อ้าว อือ โอเคครับสองน้ำยา ให้กับคุณต้นไม้ โอเค เมืองก็จะรอดพ้นจาก ชึบ โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้เมืองปลอดภัยแล้ว ท้องฟ้าสดใส แหม่ เมืองน่าอยู่เลย ชื่อ เดี๋ยวนะ ลงน้ำ อ๋อ นั่นนั่นน่ะ <laughs> จำไม่ได้ว่าลงน้ำมาทำอะไร แบบงงไง งง จำ ถ้าโดนปลาฉลามเสียเลือดนะ ได้กุญแจครับ ไปทางนี้ต่อ เพลินนะแบบนี้เพลินเพลินไม่ค่อยติดขัดนะ ไม่ต้องหงุดหงิดว่าแบบเดินหาไม่เจอว่าให้ทำอะไร เล่นแล้วเพลิน ภาพก็สวยดี แต่ผมยังไม่ได้ดู เอ็น เอฟ ที เขาเลยนะว่าสวยไหม แต่ว่าแบบ เล่นฟรีได้แปดสิบ ถ้าเกิดซื้อ เอ็น เอฟ ที เขา ได้ภูเพิ่มมา สองหมื่น ภู ผมก็เลยคิดว่ามันจะไม่น่าคุ้มไหม ก็เลยไม่ได้ซื้อดีกว่า แล้วก็ไปครับ ไปข้างบนครับ คีสโตน สวัสดีครับป้าป้าว่าไง หน้าตาดีนะเรา ชิปกุญแจไปครับ ไปเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตู ใกล้จบแล้วเพื่อนๆ หนวดสวยปะล่ะ สวยจริง แคปไปซะหน่อย ไปต่อครับ ชุบชุบ นั่งรถไฟอีกแล้ว ภาษาในฝั่งหนึ่งมันมันมีของให้เก็บนะ แต่ก็มันไม่ได้บังคับเพื่อนๆนะ แค่ได้ของมาใส่ในแมปเล่นๆนะ ออกจากแมปมันก็หายไป ชึบ Candy Stick ชึบ teleport มาให้เลยครับ มาให้เราไปตัดไม้เนาะ นะครับตัดไม้ทำลายป่า ชึบ อ้าว อ้าว อ๋อ ลืม เพื่อนๆต้องกด E ถือไม้ไปด้วย พอเข้าไปปุ๊บมันก็จะกอง คิดว่าติดบั๊กซะแล้ว น้ำตาเกือบไหล ครับกด E ครับ เอาไม้ไปด้วย ชึบชึบ ตัดไม้ตัดไม้ทำลายป่า โอ้ คู่ เหลืออีกต้นหนึ่งครับเหลืออีกต้นหนึ่ง จะเสร็จแล้ว เขาก็ให้เราเนาะตั้งแต่ปราบปีศาจปราบแม่มดปราบมังกร ยันสร้างเมือง อ๋อ ชึบพอเสร็จแล้วก็ไปคุยคนตรงกลาง ไปเชิญคนครับไปเชิญคนต่อ เชิญแมวน้อย อืมเราชุดสีทองให้เขาแล้วกันเนาะ นี่สีนี้ครับสวยแล้วสีนี้ Ready for parade ไปครับ อุ้ย อุ้ย ต้องเดินวนเนาะโอ้โห ตัวข้าง แอบสงสัยเป็นคนขี้สงสัย นี่คือราชินีมั่ง แคปแคปหน่อยสวย ไอ จะจบ quest แล้วเพื่อนๆ Sure, I have to go ไปครับออกเดินทาง บอกว่าจะจบนี่คือจบแล้วละเดี๋ยวก็จะจบแล้วเพื่อนๆบอกแล้วว่า quest ดูเยอะแต่ว่ามันเล่นไม่นานเพื่อนแป๊บเดียวอะ ลวงมาเฉย เนี่ยครับก็เป็นอันจบ quest ครั้งนี้ง่ายๆสนุกสนุกชิวๆครับ นี่คืออันจบเรียบร้อยยังไงก็เล่นครบเนี่ยครบหกสิบ quest แน่นอนยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ อย่างน้อยก็ได้เล่น Game ได้เงินนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกับ All Play Studio ด้วยนะครับสวัสดีครับ